สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สาวจอยมาเอาของเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายบรรยากาศเลยค่ะพี่น้องค่ะ เทิงฟ้าวซื้อของ เพราะว่าได้ของดี พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ มื้อนี้ได้จีนูนค่ะพี่น้องค่ะ จีนูนนอกสดเนาะค่ะ พอดีเพิ่นออกใหม่ สาวจอยฟ้าวแฮงเลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศ งามแฮงค่ะพี่น้องค่ะ สวยมาก ได้บ่หลายโลค่ะ ได้ประมาณ 40 โล แล้วก็ได้ปลาเสี่ยม ปลาค่อเนาะค่ะ ปลาค่อหรือว่าปลาช่อนเนาะ ปลากระแยง หลายปลาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ฟ้าวแฮง เพราะว่าลูกค้าสั่งของสิหลายแน่เนาะ ก็สิได้บักหอยจูบ แล้วก็ได้แมงดา ได้เขียด เขียดจะนาพี่น้องค่ะ ได้เขียด ได้เขียด ได้แมงดาค่ะ ลูกค้าสั่งให้เฮ็ดถุงละ 50 โตนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นโตแม่เด้อค่ะ มื้อนี้สาวจอยกะสิขอทำงานก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ากะสิถ่ายคลิปหรือว่าลงคลิปเพื่อความบันเทิงคือเก่าล่ะค่ะ ก็ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อค่ะ ไปละค่ะพี่น้องค่ะ